สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะเนี่ยนะคะ ในยามเช้านะคะ เราก็เตรียมตัวนะคะทำงานกันนะคะ FC เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป เอาของกันนะคะ FC นี่นะคะ เช้าๆนะคะ เราก็เห็นองค์ปู่ งดงามนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สวยมากนะคะ นี่ สวยจริงๆค่ะ นี่นะ บอสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัด
นี่นะคะ ก็ลุงก็เตรียมทำงานนะคะ เราก็เตรียมทำงานของพวกเรานะคะ FC ก่อนที่เราจะทำงานจะพา FC ไปชมก่อนนะคะ โอ้โห พี่นิก อร่อยมากละสิ พี่นิก อร่อยเลยใช่ไหม ได้อะไรมา นี่นะคะ อร่อยแต่เช้านะคะ พี่นิกนะคะ นี่นะ
ถ่ายได้อยู่บ่คะ อะไรนะคะ ถ่ายได้อยู่บ่ ฮะ ถ่ายได้อยู่บ่ ได้ทำไมจะไม่ได้ไม่มีอะไร สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ก็นิกกี้ก็แทะกระดูกแต่เช้าเลยนะคะ นี่ก็เป็นอะไรของเขานะคะ ก็เขาน่าจะ ได้ของมานะคะ แล้วก็มานอนแทะตรงนี้มาแอบแทะนะคะ อ่ะนี่นะคะ ก็วันนี้นะคะบายสีก็มาเก็บ นี่นะคะ ก็มาเก็บบายสีแล้วนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะมันเป็นงานสดนะคะ FC งานสดเวลาเขาทำเสร็จเขาก็ต้องมาเก็บนะคะโอ้โหท้องฟ้าสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินใหม่นะคะ สีขาวนะคะ เราก็มองจากฝั่งนี้นะคะ FC ก็จะเห็นตัวหนังสือนะคะแล้วตรงนี้ก็พญานาคชาดับนะคะ แล้วก็ทุ่งดอกไม้นะคะ ทุ่งดอกไม้เป็นไงคะ สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ FC นะคะ ตัวหนังสือเป๊ะ สวยมากนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะ ก็ ส่องแสงนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ใครเข้ามานะคะ ก็จะมาตรงจุดนี้ก่อนเลยนะคะเนาะทางเข้านะคะ FC นี่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ก็ ให้ FC ได้ชมนะคะ แล้วก็มาก็ได้จุดเซลฟี่จุดแรกเลยนะคะ สวยงามนะคะ ขอเชิญร่วมงานบวงสรวงพญานาคองค์ปู่ปาริจิตนาคราชณนาลุงพลป้าแตนนะคะ ในวันที่ 9 นะคะ มกราคมนะคะพศนะคะ 2566 นะคะ ก็คือพุทธศักราชนะคะเนาะก็นี่เราได้เห็นแล้วนะคะ FC โอ้ เป็นป้ายเชิญชวนนะคะ ป้ายเชิญชวนนะคะ สุดยอดนะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น FC ท่านใดมานะคะ ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวชมได้นะคะ ก็เป็นทางผ่านนะคะ สวยเด่นสง่ามากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะคะ ก็พระพรหมนะคะ พระพรหม นี่ ดูท้องฟ้านะคะ พอติดป้ายตรงนี้ปุ๊บนะคะก็จะบังองค์ปู่นะคะ เฟื่องก็เดิน มาดูด้านนี้นะคะ ให้ FC ได้ชมนี่แหละค่ะ ก็พา FC ชม รอบๆก่อนนะคะ ให้ FC ได้เห็นแต่เช้านะคะ ชมบรรยากาศ ในช่วงเช้าก็เดินรอบนี้แหละนะคะ ก็ FC ก็คงจะแบบได้ชมทุกวันนะคะ ได้ชมทุกวันแล้วนะคะเนาะ ก็ถามว่าเบื่อไหมอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นี่ก็ เฟื่องก็ถ่ายภาพให้ FC ได้ชมนะคะ ก็ อยากให้เห็นนะคะ ความงดงามนะคะ เกล็ดทุกเกล็ดนะคะทำด้วยความตั้งใจนะคะ นี่นะคะก็พา FC เที่ยวชมแล้วนะคะ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นการทำงานนะคะ การทำงานของลุงนะคะ ในช่วงเช้า นะคะ มาถึงลุงก็ทำงานเลยนะคะ ก็มีบอลนาทีช่วยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee นะคะ TP Skin นะคะ TP โกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังในความปรารถนานั้นๆนะคะ นี่นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวยไหมคะ สวยไหม FC นะคะ